สัปดาห์ก่อนบอกไปบอกว่าเราต้องดื่มน้ำวันละสิบแก้วนะคะหลายคนก็บอกพี่คะไม่ชอบดื่มน้ำเปล่ามันจืดชืดมีนะบางคนบอกกลืนน้ำเปล่ายากมากเลยต้องมีรสต้องมีสีหน่อยต้องมีกลิ่นหน่อยแม่ดิฉันจะเป็นคนหนึ่งนะกินน้ำเปล่าไม่ชอบนะแม่บอกว่าต้องหยดน้ำแดงเข้าไปหน่อยนู่นนี่นั่นแต่มันจะหวานไปหรือเปล่าล่ะคะแม่ฮะคือหลายๆคนมีปัญหาเช่นนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะทำน้ำเปล่าของคุณไม่ให้จืดชืดไม่ให้แค่เป็นแบบน้ำแบบสีใสๆต่อไปมันจะทำให้น้ำเปล่าคุณน่ากินขึ้นวิธีการทำง่ายมากค่ะคุณคะน้ำของคุณก็เป็นน้ำปกติธรรมดามันก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรแต่เราจะเพิ่มสีสันให้มันโดยใช้อย่างเช่น เลมอน เลมอนลูกเหลืองๆนี่เองนะคะและมันก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะคุณเราก็หั่นมันค่ะเป็นแว่นๆนะคะ นี่ค่ะหั่นไว้เลย เราต้องการเลมอนเสร็จแล้วก็ต้องการแตงกวาค่ะ แตงกวาเลยค่ะคุณหั่นเป็นแว่นๆก็ได้ค่ะคุณนี่แหละค่ะเสร็จแตงกวาแล้วเราต้องการสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะเห็นไหมคะก็จะมีสีแดงสดใสนะคะคุณง่ายๆค่ะคุณน้ำใช่ปะคะเราก็จะกินนี่บางคนบอกเอากินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไป นี่แล้วน้ำแข็งซะหน่อยเอออย่างงี้ แล้วเราก็ใส่ของที่เราเตรียมมาค่ะก็ใส่เลมอนเข้าไป ใส่สตรอเบอรี่เข้าไป งี้แตงกวาค่ะคุณ นี่น้ำคุณนะก็จะมีสีสันน่ารับประทานอย่างนี้ และที่สำคัญเวลาที่เราดื่ม เราจะได้กลิ่นหอมชื่นใจของเลมอนของแตงกวามันจะมีกลิ่นสดชื่นอยู่แล้วแล้วก็แบบมีรสหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆ ฮะ นะมันก็เย็นชื่นใจหรือแบบบางคนนะไม่ได้ทำเป็นแก้วๆนะคะ คุณมีเหยือกใช่ป่ะที่บ้านอ่ะเหยือกน้ำที่บ้านหรือว่าขวดแก้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ทำไว้เลยที่บ้านใส่พวกผลไม้เหล่านี้ไว้เลยผักผลไม้น้ำแข็งใส่นะคะได้เลยคุณพ่อบ้านเปิดตู้เย็นมาเฮ้ยทำไมน้ำบ้านเรามันสวยงามอย่างนี้ มันง่ายคุณผู้ชม ไม่ต้องเป็นแม่ศรีเรือนอะไรเลยง่ายๆใครก็ทำได้ดิฉันทำได้คุณก็ทำได้เชื่อดิฉันสิ ถ้าสมมติว่าอยากจะทำให้น้ำเปล่าของคุณน่ารับประทานขึ้นก็ลองไปทำนะคะเอาละค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงกับกาละแมร์วันนี้สวัสดีค่ะ